เช็คฟูดโอซี
โอซีปุ๊บมันวิ่งเข้าแฮเอาต่อ
เออกลับเข้าเซาอีทหน่อยถ้าผมบอกว่าถอยคือกลับเข้าเซาอีทนะครับเรายังเรายังไม่ต้องเล่นมาก เทระบบ เทระบบเฟก เพอร์มาแคปเพอร์มาแคปน็อตนะตรงที่ผมยืนเลยนะเพอร์มาแคปนะเพอร์มาแคปในห้าสี่สามสองหนึ่ง เพอร์มาช้า
ติด
รับด้วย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 
รับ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 
ตายเดมอนตายไปเลยฮิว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 
ที่ผมตายนะ
ทำไมเพอร์มาทำกันวะ รีบรีเกียร์มา
ตรงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
ลงลงลงเทลงเข้าไปเข้าไปเซาอีเข้าไปเลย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 เดี๋ยวเขาจะจับเข้าไปเข้าไปเขาเข้าไปรีรี reset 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 เราจะเล่นใน Lord Room แล้วกันเล่นไม่ได้กลับถอยถอยขึ้นบันไดมาเลยแล้วโฮแล้วเราเดฟแทงโฮตรงบันได ไอ้เหี้ย
เอ็กซเรย์เก้าครับล่าสุด
ครับได้ได้ได้เราเราเล่นใน Lord Room เออเบทเทิลเมาส์เบทเทิลเมาส์ยิงคิวไปเรื่อยๆครับ เราเล่น Lord Room เราเล่น Lord Room เราจะไปใน Lord Room นี่แหละ
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
อ่าฮะปล่อยปล่อยแตกครับปล่อยแตกเล่น Lord Room ให้เขาขึ้นมาบนนี้แล้วเราสเปซเล่นบนนี้ ปล่อยแตกเลยปล่อยแตกเลย
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเคครับ
สามสิบแล้ว ยี่สิบ สิบแตกแล้ว
โอเคครับ ได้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 โฮโฮบนนี้แหละครับ คิว ดับเบิลยู ไป คิว ดับเบิลยู เนี่ยเราคอมบอลอยู่แล้วเนี่ยเนี่ย คิว ดับเบิลยู ไป รอมันเดินขึ้นบันไดมาเราเราโฮตรงนี้แหละครับโฮสวยแล้วตรงนี้แหละ คิว ดับเบิลยู ไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวแทงมันจะตายห่าอยู่แล้ว คิว ดับเบิลยู ไปเห็นปะ คิว ดับเบิลยู ไป ไป คิว ดับเบิลยู ไป ลงหาคอลเลอร์เข้าไป คิว ดับเบิลยู ไปครับ ไอเดอร์ห้านี่ปะคอลเลอร์เขาอะ
ไม่ไม่มีหัวแข็งนะคอลเลอร์เหมือนจะไม่มีหัวแข็ง
ผมผมมาให้แล้วนะหัวกะโหลก โฮเนี่ยครับโฮไป โฮไป ไปไม่ได้หรอก โฮไว้โฮไว้ชิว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  คิว ดับเบิลยู ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องไม่ต้องเขาดึงเราลงอ่ะเราเล่นใน Lord Room
รถสองพันเลยวะ
ดิดล้นล้น ดิดเก้า โฮโฮไปเขาเจนเกตเขามองนะ เห็นปะเห็นเขามองปะ มองอีนะเขาเจนเกตนะอีนะ เอ็ก คิว ดับเบิลยู เนี่ย คิว ดับเบิลยู คอลเลอร์ ผมจะ fake ผม fake ผม fake นะแต่ผมจะไม่ยังยังรอก่อนผม fake ผม fake ผม fake เขา engage เขา engage เขา engage ผม fake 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 เขา def ละเฮมองตรงบันไดบันไดบันได north east ในห้าสี่สามสองหนึ่ง shallow นะ shallow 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 ลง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 โอเคแล้วถอยกลับมาถอยกลับมาโฮในหลอดลมแล้ว reset ขึ้นอย่าลงไปลงลงไปมากลงมาลงมาเรากลับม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 าแล้วคิดรีวิวไว้คิดรีวิวในเราคิดรีวิวในเราคิดรีวิวในเราเราโฮไว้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  โฮไว้เขาเขามองอีกรอบนึงละเขามองอีกรอบนึงแล้วนะเขามองอีกรอบนึงนะเขามองอีกรอบนึงแล้วนะ เขาเจนเกตเขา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 เจนเกต ส่วนตรง จี เอ ในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งสวยสวยสวยไม่แก่ไม่แก่สวยสวยมากสวยมาก space space ลงเสาลงเสา space ลงเสามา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 คิดดูแล้วลงเสามาลงเสามาเขาเกตเขาเจนเกตลงเสามาลงเสามาลงเสามาก่อนเสามาก่อนเสาก่อนคิดดูไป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 ลงเสามาโอเคสวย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 เขามองนะเขามองเขาเกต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 โอเคสวยสวยสวยข้ามข้ามมันคิดดูในเราเลยเอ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 าเลยมามามาเดินเหยียดลงมาลงมา north east เลย north east นะ north east north north ตรงตรงของผมในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 ง shallow อ่ะสวยสวยสวยแล้วกลับขึ้นมากลับขึ้นมากลับขึ้นมาด้วยกลับขึ้นมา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 เร็วกลับขึ้นมาเร็วกลับขึ้นมากลับขึ้นมากลับมาสวยครับสวยสวยมากสวยมากสวยมากกลับขึ้นมาเลยกลับขึ้นมาแล้วลงลงลงเสาลงเสาออกมาจากบันไดก่อนคนที่ไม่ใช่ไอ้ def tank ออกมาจากบันไดแป๊บนึงออกมาก่อน reset ก่อน reset ก่อน reset ได้ตอนนี้ reset ได้ reset เลือดได้ค่อยๆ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 เดี๋ยว mana หมดค่อยๆค่อยๆเขาเจนเกตเขาเจนเกตสวยเจโคตรสวยเลยเจโคตรสวยเลยรอรอรอผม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 รอรอรอดึงดึงเขาขึ้นมาดึงเขาขึ้นมาดึงเขาขึ้นมาขึ้นมาโอเคสวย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  ตรงอีนะอีนะอีอีอีผม fake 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 เขา engage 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 demon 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 สวย engage ตรงผมที่ผมยืนในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งโอเคแล้วกลับลงมากลับลงมากลับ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 มาเสากลับมาเสา reset ก่อน reset ก่อนกลับเข้ามาเสากลับมาเสา reset ก่อน reset เรื่องก่อน reset เรื่องก่อนครับมีจูให้มีจูให้ reset เรื่องก่อน reset เรื่องก่อนเรื่องก่อนโอเคโอเคเขาบุยละวอลเดเราเขามี engage นะเขามองแล้วนะเขามองนะเตรียมนะเดี๋ยวคราวนี้ผมหัวหม่งพร้อมเขาเลยนะมองอีนะมองลึกลึกลึกนะอีนะอีลึกลึกอีลึกลึกอีลึกลึกตรงผมเลยตรงเสามัน engage มัน engage พร้อมกันนะเสาเสานะเสานะเสาในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งเสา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 มาเสามาเสามาแล้วมาสวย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 คิดดูมันคิดดูมันแล้ว space แล้ว space มันจะ engage ด้วย space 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 ด้วยสวยสวย space space หน่อย space หน่อยเห็นไหมเคี้ยวไม่จะตายห่าแล้ว ต่อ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 มัน engage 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 อย่าเพิ่งตายโอเคขอบคุณความตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นมาเสาเอ้ยขึ้นมาน้อยขึ้นมาน้อยบุยมันมัน engage ไปแล้วบุยมัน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 มองหัวราชาไว้เลยมองหัวราชาไว้คิวไว้มองหัวราชาไว้ มองไว้มองไว้สวยบุยมันไปบุยมันไปบุยมันไปมองตรงผมนะตรงผมตรงกลางกลางเราในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งโอ้เราจนไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยสวยได้อยู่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 โอเคโอเคโอเค space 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 เขามี engage เขามี engage ดูหัวกะโหลกหัวกะโหลกมอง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 หัวกะโหลกเอาหัวกะโหลกจะเอาหัวกะโหลกจะเอาหัวกะโหลกจะเอาหัวกะโหลกเอาโอเคโอเคโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อน space ก่อน space ก่อนเขามองอยู่เขามองเขาอยู่เขาเขาจะเอาแล้วเขาเอาได้เขาเอาได้เขาจะเขาจะ engage เขาเขาจ้อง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 มอง west เขา engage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  โอเคทุกคนโอเคโอเค west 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 นะ west นะ west ในห้าสี่สามสองหนึ่ง big cap big cap big cap big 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 เออสวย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 คิว ดับเบิลยู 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 space หน่อย คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่แต่ซอมบี้แลนด์นะซอมบี้แลนด์นะอีกตัวเดียวจะตายเนี่ยไอตัวเนี้ยเขามีเกตเขามีเขามีเกตเขามอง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 มองนิ่งเลยเขาจุ่มนิ่งเลยเขาเจนเกตนะสเปซหน่อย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 มองน็อตมองอีทอีทนะอีทนะอีทอีทอีทผมอีทผมอีทผมในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งสวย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 แล้วสเปซเขาเกตเขาเกตแน่เขาเกตแน่เขาเกตแน่ตอนนี้เขาเกตแน่เขาเกตแน่สเปซด้วยสเปซด้วยสเปซด้วยไอ้เชี่ยซอมบี้สเปซด้วยสเปซด้วยระวัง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 เขาเกตเขาเกตแล้วเขาเกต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 อึ๊บโอเคอึดไว้อึดไว้สวยนุ่มสวยสวยมากสวยมากสวยมากกดเสื้อจูให้ตรงกลางมีเสื้อจูตรงกลางมีเสื้อจูคิดวิวไปคิดวิวไปกลางเลยตรงกลางเลยไม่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 กลางไม่กลางไม่กลางเสาเสาเสาในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งเออสวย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 โอเคโอเคสเปซต่อสเปซต่อหัวกะโหลกมันจุ่มไม่หยุดเลยหัวกะโหลกมันใจเกตหัวกะโหลกใจเกตหัวกะโหลกใจเกตมันมอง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 มองเสามันมองเสามันมองเสามองเสามองเสามองเวสมองเสาเวสสวยสวยเห็นปะเห็นมันมองสวยโอ้ยโคตรสวยเลยคุณสำลีเก่งมากครับ เก่งมากเก่งมากมันไม่ได้เกตเลยมันใจเกตแล้วเดี๋ยวพอพอมันเละมันเกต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 
เดมอนเดมอนเดมอน
เดมอนเดมอนโอเคโอเคสวนสวนในเราในห้าสี่สามสองหนึ่งบิ๊กแคปบิ๊กแคปเออสวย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 คิวดับเบิลไปคิวดับเบิลไปสวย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 คิวดับเบิลไปก่อนเชี่ยอะไรเนี่ย คิวดับเบิลคิวดับเบิลสเปซสเปซสเปซเนี่ยเกี่ยวเลยสเปซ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 หัวกะโหลกมองหัวกะโหลกมองสเปซสเปซเลยสเปซสเปซก่อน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 หัวกะโหลกหัวกะโหลกมองสเปซสเปซสเปซไว้สเปซไว้เขาเจนเกตแล้วเขาเจนเกตเขาเกตแน่นอนเขาเกตแน่นอน ซอมบี้แลนด์ครับบ้านอยู่ตรงนี้ มันไอเกตมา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 ไอเกตมอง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 ตรงกลางตรงกลางในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สเปซสเปซก่อนสเปซก่อนสเปซต่อสเปซต่อ ไม่เป็นไรเกียร์เดียวนะคุณ ได้อยู่ได้อยู่สเปซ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 ไปถึงคนอื่นรีเกียร์มาไม่เป็นไรสเปซมันมองมันมองเวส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 เห็นปะเห็นหัวกะโหลกใช่ไหมมองเวสมองเวสมันมองมันในเกตมันในเกตมันในเกตพาคนเดียวจะตายโอ้โหไม่โอเคมองเสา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 ตรงตรงกลางตรงกลางในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งโคตรสวย มาดิก็คิวบิวไปคิวบิวไปคิวไปคิวไปสวยเออสวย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  เก็บของใครลูเตอร์โอเคโอเค ไม่หมดสเปซมันมองมันมองมองนี่เก็บไม่เก็บไม่เก็บเก็บกดยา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  โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ตรงกลาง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 มองตรงกลางไว้มองตรงกลางไว้ไม่เก็บตรงกลางตรงกลางตรงกลางในห้าสี่สามสองหนึ่งบิ๊ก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 รอบสุดท้ายแล้วโอ้ยยังได้อยู่อีกเชี่ยเอาเดี๋ยวกูต่อเรื่อยๆอ่ะมึงมามึงกูก็กูฆ่ามึงเรื่อยๆไอ้สัส เราเล่นเราเล่นเก็บของแล้วสเปนลิฟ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 ขอเร็ว
มาน้ำต้องเติมต้องเติมไหมเพราะว่ากูไปไม่ถูกว่าไปทางไหน
ไปไปสเปนลิฟเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตายให้เดี๋ยวผมตายให้
ไม่ไม่ไม่ต้องตายก็ได้นะเพราะว่าถ้าถ้ามันออกมาข้างนอกมันจะกลับเข้าไปไม่ได้
เออโอเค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 ไปไปไป
ไอ้ที่สองมีดีเบส
รีบหนีรีบหนีไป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  รีบหนีไปรีบหนีไป
มันนาสองหลอดไม่พอไอ้เหี้ยต่อยเกี้ยง
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว